สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสค่ะ
น้องๆครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงสนุกสนานและก็สาระเนี่ยนะครับวันนี้พี่มีข่าวดีมาบอกด้วย
ค่ะ ว้าว มีข่าวดีอะไรกันคะ บอกเลยบอกเลย
นี่ไงครับสิบเอ็ดปีชูรักชูรสครับเราได้คัดเลือกคู่รักทั้งสี่เรียบร้อยแล้ว
อืม ถ้าเป็นเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีจริงๆเลยค่ะ แต่ว่าสี่คู่รักของเราที่เป็นผู้โชคดีเนี่ยจะมีใครกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สี่ คลิปชนะใจคณะกรรมการผลออกมาแล้วค่ะ คลิปเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานคู่คุณเก่งคุณเชอรี่ คลิปไอติมสื่อรักคู่คุณโบคุณหมู คลิปง้อขอคืนดีคู่คุณชมพู่คุณทูล และคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดคู่คุณตั้งคุณแยม
ต้องยอมรับเลยนะคะว่าคู่รักแต่ละคู่ทั้งสี่คู่เนี่ยน่ารักแตกต่างกันมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วเราก็จะได้พบกับทั้งสี่คู่นี้นะคะ ในงาน สิบเอ็ด ปีชูรักชูรส ฟังข่าวดีๆชื่นใจกันไปแล้ว ทีนี้มาพบกับเรื่องราวเด็ดๆของเราในวันนี้กันบ้างค่ะ
ไปกินข้าวอย่างเงี้ยเวลาเราไปนั่งกินคนเดียวมันไม่อร่อยครับโอ้โหต้องนั่งจ้องตากันกินโอ้โหหวานซึ้ง กินใจครับกินใจแบบ
กินข้าวคนเดียวก็ไม่อร่อย
อ๋อ
ถ้าหิวจริงๆก็อร่อยหมดค่ะ
<laughs>
คล้ายๆกับว่าเชื้อราตรงช่องคลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลังจากรักษาตรงนั้นหายแล้วก็ติดมาตลอดอะค่ะ
ว้าว ออกสเต็ปสมเป็นแชมป์ลีลาศเยาวชนระดับประเทศ ว่าแต่สเต็ปรักจะชนะเลิศด้วยหรือเปล่า ต้องมาพิสูจน์กันละครับ
สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ Mission of Love ของเรามีหัวข้อมาถามกันว่า ระหว่างมีแฟนกับเป็นโสด น้องๆคิดว่าแบบไหนจะมีความสุขมากกว่าค่ะ
แถวนี้มีใครมีแฟนบ้างแล้วหรือยังเอ่ย
นี่เอ่ย ไม่มีแฟนแต่มีเพื่อนสนิท
เนี่ยมีมีคู่เนี่ยคู่เนี่ยเห็นกันหนุ่มกันหนิงติดงงติดหวย
แหม
ออกทีวีแล้วห่างๆแต่ว่าเท้ายังเขียนตาก็เขียน เรามาทำความรู้จักกับสองทีมดีกว่าอุยตายไว้คลิป
ดีเลยค่ะเป็นชายล้วนกับ
ครับ
หญิงล้วนหน้าตาดี
และฝ่ายชายครับ
ก็ดีไม่เบา
ครับอ้วนลำดำถึกและบึกบึน
<laughs>
นะฮะ แล้วก็มีน้องเก้งมาด้วยคนหนึ่งเอ้าปรบมือต้อนรับทีมฝั่งพี่หน่อยครับ โอเค
มาดูฝั่งหญิงล้วนน่ารักน่ารักกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
พวกเราทีมสวยเวอร์ค่ะ
สวยเวอร์ เอาละกัปตันทีมขึ้นมาจับแผ่นป้ายดีกว่านะครับใครได้หัวข้ออะไรนะครับเชิญกัปตันทีมครับ
เชิญเลยค่ะ
ใครจะได้หัวข้ออะไรไปไปครับ
เลือกเลยค่ะ
ฟับ
และแล้วก็เปิดออกมาทีมสาวๆสวยเวอร์เปิดได้มีแฟน ส่วนทีมหนุ่มหล่อซักซีดก็ได้เป็นโสด เหตุผลของทีมไหนจะเด็ดกว่ามาสังเกตการตอนระดมสมองกันเลยครับ
น้องๆพร้อมแล้วไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยค่ะ
ลุยเล ย
คนมีแฟนนะคะ เหมือนกับว่ามีคนคอยห่วงใย มีคนคอยดูแล เราไม่เหงา
เป็นโสดผมว่าก็ไม่เหงาครับ เพราะว่า เราก็ยังมีเพื่อนที่ดีคอยดูแลเราอยู่ ฝั่งนู้น ถ้ามีอะไรดีก็เอาออกมาโชว์เลยดีกว่า
ไม่กลัวค่ะ เขาอ่อนอ่อนอ่อนกว่าเราเยอะอะค่ะ
ถึงผมหน้าตาไม่ดีแต่หัวใจผมหล่อครับ
สวยมากสู้
เพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทีมซักซีด
เป็นโสดดียังไงก็คือ เราอยากทำอะไรก็ได้ไปไหนก็ได้ ไม่ต้องมีใครโทรตามเรา แต่ยกเว้นพ่อกับแม่นะครับ ไม่ต้องคอยโทรหาใครหรือกังวลว่าใครจะโทรหา ช่วยชาติประหยัดค่าโทรด้วยนะครับ ใช้ชีวิตอิสระได้เต็มที่อยากทำอะไรทำอยากไปไหนไปได้เลยครับ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด คำว่าเป็นโสดแปลว่าไม่มีแฟนไม่ใช่ไม่มีใครนะครับ
ทีมพี่ใช้ได้ทีมของน้องโน้ตไหวหรือเปล่า
ถ้าพร้อมแล้วพบกับทีมสวยเวอร์เลยค่ะ
สวยเวอร์
เวลาเราไปนั่งรถเล่นอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่มีคนไปเป็นเพื่อนเราเราเหงาแล้วเราจะคุยกับใครอะคะเพื่อนเขาก็มีแฟนกันไปหมดอะ เราก็ต้องมีคนคอยดูแลเอาใจใส่เราค่ะ
มีแฟนก็เหมือนมีเพื่อนที่ดีนะคะ มีคนให้ความปรึกษาเรา จะได้ไม่ต้องแบบไปนั่งแบบทุกข์คนเดียวร้องไห้คนเดียวเวลาเรามีปัญหาหรือว่าทะเลาะกับเพื่อนเราสามารถแบ่งปันคุยกับแฟนเราได้ค่ะ มีไม่กี่คนที่จะทำให้เรายิ้มได้ทุกวัน มีไม่กี่คนที่จะทำให้เราร้องไห้หรือทุกข์ใจหรือมีคนคอยปลอบใจเราบางเวลาค่ะ
อะไรทำให้เรามีความสุขมากกว่ากัน มีแฟนหรือว่าเป็นโสดล่ะครับ
อ๋อมีแฟนดีกว่าครับเพราะว่า เพราะว่าเวลาเราไปไหนไปกินข้าวอย่างเงี้ยเวลาเราไปนั่งกินคนเดียวมันไม่อร่อยครับ
อ๋อเหรอ
ครับโอ้โหต้องนั่งจ้องตากันกินโอ้โหหวานซึ้ง กินใจครับกินใจแบบ
เนี่ยสมมติว่าเรากำลังจกส้มตำอยู่เนี่ยนะคะ จกส้มตำแต่เราอยู่คนที่เราใช่อะช่วยทำแววตานะครับแววตา คอยป้อนคนละคำสองคำ คนนี้บอกหวานซึ้งพี่ดูแล้วมันดูออกหื่นกามยังไงไม่รู้นะ แบบไหนมีความสุขมากกัน
เป็นโสดฮะ
เป็นโสดเหรอฮะทำไมฮิ
ก็อย่างที่เพื่อนบอกว่าเมื่อกี้นี้กินข้าวคนเดียวก็ไม่อร่อย
อ๋อ
ถ้าหิวจริงๆก็อร่อยหมดค่ะ
<laughs> แต่ดูจากหุ่นหนูแล้วเนี่ยอย่าหิวบ่อยนะคะ แบบไหนน่าจะให้ความสุขกับเรามากกว่ากัน
เป็นโสดค่ะ
จากที่พี่สังเกตมาผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ จะกลัวมากเลยกลัวคำว่าเหงา
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวเลยคะอยู่กับเพื่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
เรามาฟังความคิดเห็นดีๆจากคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ
การศึกษาวิจัยพบว่า คนที่มีชีวิตคู่อย่างมีความสุขนั้นมีชีวิตที่ยืนยาวและมีสุขภาพดีกว่าคนที่อยู่คนเดียวเขาไม่ได้บอกต่อว่าถ้ามีชีวิตคู่แล้วไม่มีความสุขอยู่คนเดียวน่าจะมีสุขภาพดีกว่าน้องๆว่าใช่ไหมครับ เพราะนั้นคำตอบมันยังอยู่ที่ว่าอยู่แบบไหนแล้วเราจิตใจสบาย ถ้าเรามีคนรักแล้วคนรักคนนั้นทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราไม่ต้องมีความรู้สึกว่าจะต้องหวาดระแวงแคลงใจเราไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะมาตามจิกเราไม่ต้องมีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีแต่มีใครสักคนซึ่งห่วงหาอาทรและช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบนั้นจะดีไหมครับ ดีแต่ถ้าเกิดเราเป็นโสดเราเป็นโสดยังมีความสุขคือเราไม่ได้ทุกข์ว่ามองว่าทำไมเพื่อนมีคู่แล้วเราไม่มีคู่เราจะแย่แล้วเหรอ แล้วเราก็มีเพื่อนฝูงมากขึ้นเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เรายังมีความสุขเราอยู่กับสังคมได้ยังมีความสุขแบบนั้นเราก็มีความสุขไหมครับเพราะแท้ที่จริงแล้วชีวิตเราต้องการความหมายซะมากกว่าน้องต้องการว่าเรามีความหมายกับใครสักคนไหม ถ้าเรามีคู่ชีวิตแล้วเรามีความหมายเราก็มีเถอะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีคนคนนั้นเราอยู่กับคนอื่นแล้วเรามีความหมายเราก็มีเถอะถูกต้องไหมครับ จะโสดหรือจะมีคู่แล้วมีความสุขคุณนั่นแหละตัดสินใจอย่าให้ใครคนมาตัดสินใจคุณเด็ดขาดครับ
โดนจริงๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับน้องๆที่น่ารักที่โรงเรียนนี้นะครับ
ค่ะ
ดังๆอีกสักครั้งในโรงเรียนเลยครับ
อ๋อสุดยอดเลยค่ะ
ขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณอาจารย์ที่น่ารักด้วยปรบมือดังๆให้ตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะเพราะว่าทุกๆสาระและก็ทุกๆความรักนะคะมีรอให้ติดตามชมในช่วงหน้าสักครู่เดียวกับติวรักเต็มร้อยค่ะ
คล้ายๆกับว่าเชื้อราตรงช่องคลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลังจากรักษาตรงนั้นหายแล้วก็ติดมาตลอดอะค่ะ
ติวรักเต็มร้อยลองมาเช็คสุขภาพกันเบื้องต้นก่อนดีกว่า
คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเรื่องสุขภาพของคุณผู้หญิงค่ะก็มาเตรียมพร้อมรอเคลียร์ให้กับทุกๆคำถามในวันนี้แล้วนะคะก็ก็ต้องขอต้อนรับคุณหมอสุนี ไมตรีสถิตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะเราคัดเลือกมาจากอีเมลของคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ครับ
เขียนเล่ามานะคะว่าอยากจะสอบถามเรื่องขาหนีบและน้องสาวบริเวณภายนอกค่ะคือสีผิวมันเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนจะเป็นสีขาวแต่หลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วมันเปลี่ยนเป็นสีคล้ำค่ะไม่รู้ว่าบริเวณตรงนั้นเราจะเอาครีมที่ทำให้ขาวมาทาได้ไหมคะคุณหมอถ้าทาแล้วมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าเพราะอยากให้มันขาวเหมือนเดิมค่ะช่วยตอบให้หน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ การที่เรามีเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันจะเสียดสีตลอดเวลาจนกระทั่งทำให้มันมีการระคายเคืองการเปลี่ยนสีของเม็ดผิวเนี่ยจนกระทั่งกลายเป็นสีคล้ำในชั่วพริบตาไหม
ต้องสีสีมากๆถึงจะสีเปลี่ยน
ถูกต้อง
ครับ
หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
มันไม่น่าจะพริบตาอยู่แล้ว
ใช่ไหมถ้าเกิดสมมุติว่าสัปดาห์ละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอว่ามันก็ยังโอเคเนาะยอมรับ
ค่ะ
ครับ
ได้ตามปกติ
ค่ะ
แต่เราก็ต้องมานั่งดูธรรมชาติเนี่ยถึงแม้เราจะไม่มีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
คุณผู้หญิงที่ชอบนุ่งกางเกงฟิตๆครับๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะตลอดเวลา
ค่ะ ขาเดฟต่างๆยีนฟิต
มันก็จะมีการเสียดสีของบริเวณผิวตลอดเวลามันก็มีการกระตุ้นเม็ดสี
ๆค่ะ
ผิวของคนเราเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการคล้ำขึ้นหรือหมองคล้ำขึ้น
ครับ
ค่ะ
หรือกรณีที่คนที่อ้วนมากๆเนี่ยเวลาที่เราเดินแล้วมีการเสียดสีตลอด
เดินแล้วเสียดสีกัน
อ๋อ
เวลาตรงนี้เนี่ยตรงบริเวณขาหนีบหรือตรงบริเวณของน้องสาวเนี่ยมันก็อาจจะสีผิวเนี่ยคล้ำขึ้นได้นะคะหรือกระทั่งว่าการที่ผู้หญิงเรานั้นเนี่ยน้องสาวมีการอักเสบการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นพวกเชื้อแบคทีเรียหรือพวกเชื้อราต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ที่มันมีการกระตุ้นสัมผัสตรงบริเวณสีผิวของบริเวณน้องสาวหรือขาหนีบเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้สีเราเนี่ยหมองคล้ำขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็กลับมาถึงประเด็นที่เขาถามว่า ใช้
ครีมทา
ครีมทาให้มันขาว
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้เห็นมี
มีเยอะนะ
อืมใช่ไหมคะ
โฆษณาเยอะมากเลยค่ะว่าเกี่ยวกับครีมพวกนี้ที่ทำให้ขาวโดยเฉพาะบริเวณน้องสาวก็มีด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นยังไงคะคุณหมอ
ถ้าเราบอกว่าเออเป็นลดจุดสีสีที่กระตุ้นสีผิวเนี่ยที่คล้ำขึ้นเนี่ยให้มันทำงานน้อยลงให้มันดูขาวผ่องเป็นยองใยขึ้นอะไรอย่าง
ค่ะ
ฮะ
เงี้ยนะคะเราก็ต้องกลับมาดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องทาไปอีกแค่ไหน
ค่ะ
มากแค่ไหนทาไปตลอดเวลาแล้วแค่ไหนเราถึงจะเรียกว่าพึงพอใจ
อื
ถ้าต้องทาตลอดเวลา
ค่ะ
คุณหมอคิดว่ามันเกิดการระคายเคือง
อ๋อเหรอ
คือมีผลข้างเคียงแน่นอน
ถูกไหมคะ มันมีผลข้างเคียงมันทำให้เกิดการระคายเคืองทำให้เกิดผิวตรงนั้นเนี่ยมีความบางเกิดการอักเสบเกิดการติด
ค่ะ อืม
อืม
เชื้อได้ง่าย
อ๋อค่ะ
เราก็ต้องกลับมาดูว่าเอ๊ะแล้วมันคุ้มไหมที่เราจะต้องใช้อย่างนั้น
ใช่ เพราะว่าถ้ายิ่งระคายเคืองยิ่งอักเสบก็จะกลายเป็นว่ายิ่งคล้ำขึ้นอีกหรือเปล่าแล้วก็ต้องกลับมาใช้เพื่อแก้ให้มันขาวขึ้นอีก
ถูกต้อง ถูกต้องเหมือนกับเหมือนกับเราใช้อะไรที่เราทารักแร้เราอะทาโรลออนทารักแร้เรา
อ่า
คุณภูมิว่าทาตลอดเวลาแล้วมันจะขาวไหมมันจะแบบมีกลิ่นมันกลิ่นมันจะหายไหมคะ
โอ้มัน มันไม่น่าจะช่วยได้ขนาดนั้นใช่ไหม
ถ้าเกิดยิ่งทาเนี่ยถ้าเกิดทาไปมากๆสัมผัสมากๆเนี่ยมันเกิดการกระตุ้นเซลล์ผิว
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเกิดกระตุ้นเม็ดสีพวกนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้รักแร้เราคล้ำขึ้น
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยตรงบริเวณของส่วนสงวนของน้องสาวเนี่ยถ้าเราบอกว่าทาเพียงแค่ต้องการให้มันขาวเป็นยองใยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอว่ามันไม่คุ้มเพราะบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการกระตุ้นจากการมีเพศสัมพันธ์จริงๆแต่ถ้าเกิดมันเกิดจากการอักเสบราเกิดจากการติด
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
เชื้อราเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยการใช้ไอ้พวกครีมทาขาวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคุณหมอว่ามันไม่ช่วย
มันแก้
อ๋อเห
มันจะช่วย
ไม่ถูกจุด
รอ
ทำให้เกิดการอักเสบเนี่ยที่รุนแรงแล้วก็มากยิ่งขึ้นกันไปมากยิ่งขึ้นไปอีก
ครับ อย่าซีเรียสกับมันมากครับปิดไฟฮะปิดไฟ
แต่คุณหมอว่าสีมันเปลี่ยนแต่ใจไม่เปลี่ยนมันก็โอเคไหมคะคุณ
ใช่ฮะถ้าเกิดสีเปลี่ยนแล้วเราโอเคเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาอะไร
อืม บางทีคุณผู้หญิงส่วนใหญ่จะรู้สึกเยอะ เปลี่ยนอะไรนิดนึงคิดช่างสังเกต
ใช
คิดมากเอง่ช่างสังเกต
แต่ว่าจริงๆ แฟนเราหรือคู่รักของเราอาจจะไม่ได้รู้สึกเลยก็ได้
ค่ะ
ไม่รู้หรอกครับผมบอกให้ผู้ชายผู้ชายไม่มีทางรู้เลย
อ่ะแล้วถ้าเกิดอย่างนั้นคุณถ้าเกิด ไม่มีใครรู้ถ้าเกิดคุณภูมิมีเกิดแฟนเนี่ยเกิดเขามีความรู้สึกอย่างนี้คุณภูมิจะจะแนะนำแฟนว่าไงคะจะ
ค่ะ
คือจริงๆคือเราอาจจะต้องแบบว่าพยายามที่จะพูดคุยพยายามที่จะบอกพยายามที่จะชมว่าคุณสวยคุณดีอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นแค่รูปลักษณ์ภายนอก
ให้สร้างความมั่นใจให้เขายังไง
องค์ประกอบเล็กๆในความสัมพันธ์ของเรา
จริงเหรอ เรื่องสีไม่มีผลเลยเหรอ
เรื่องสีไม่มีผลไหมคะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
อืม
ผมเกิดมาไม่เคยเอาไฟฉายไปส่องอะไรดูสีผิวของใครตรงไหนนะครับ
แต่คุณหมอว่าผู้ผู้ชายเนี่ยถ้าสมมติว่าเวลาที่
ไม่เคยสังเกต
ค่ะ
เวลาที่เราจะสัมผัสหรือเวลาที่เราจะใช้
ครับ
oral sex เนี่ยคุณภูมิว่าตรงนี้มันเป็น จุดหนึ่งที่มันทำให้เราอุ๊ย อย่างนั้นไหมคะทำให้เราเกิดเกิดความรู้สึกว่ามันชะงักอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไหมคะ
ของผม ของผมถ้าเกิดเป็นสีเนี่ยเท่าที่ผมจำความได้นี่ไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับด้วยด้วยธรรมดาแล้วมันห้องมันก็อาจจะแบบมืดๆอยู่แล้วแต่แต่ถ้าเป็นเรื่องกลิ่นหรือเรื่องอะไรเงี้ยอันนี้จะมีผล
อืม ใช่
อันนี้มีผลโดยตรง
ถูกต้องขออย่างเดียวก็คือว่าถ้าไม่มีการอักเสบไม่มีการติดเชื้อ
ครับ สะอาด
ค่ะ
สะอาดไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรที่มันเป็นสารคัดหลั่งทำให้เราระคายเคือง
ครับ
ช่องปากเราเนี่ยคุณหมอว่าสีคล้ำๆนิดหน่อยเนี่ยคุณหมอมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งด้วยซ้ำเลยนะอืมมันไม่น่าจะมีอะไร
ไม่มีปัญหาครับหนุ่มๆ confirm ครับ confirm
อ่าปัญหานี้สบายใจได้นะคะ
ครับอย่าคิดมากไปเองครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปวดหัวเองเปล่าๆตอนนี้หนึ่งสายจากทางบ้านนะครับที่อยู่กับเราแล้วคุณณัฐยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือพอเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วเหมือนมันจะถลอกอะค่ะ บางทีแบบมี เพศสัมพันธ์แล้วมีเลือดออก
ไม่ทราบว่าคุณณัฐยาเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยเรามีอารมณ์ทางเพศร่วมด้วยกับคุณสามีด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่อยจะมีอะค่ะตั้งแต่เริ่มกินยาคุมแรกๆ
ไม่ ค่ะแล้วช่วงที่มีเพศสัมพันธ์นี้มีน้ำหล่อลื่นหรือว่ารู้สึกว่ามันมีน้ำหล่อลื่นไหมคะหรือว่ามันรู้สึกแห้ง
รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะค่ะ ไม่ค่อยมีน้ำหล่อลื่นเท่าไหร่
ๆค่ะ
แต่พอเวลา
ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์แล้วใส่ถุงยางอนามัยแล้วจะไม่เจ็บอะค่ะคุณหมอ
จะใส่ถุงยางแล้วจะไม่เจ็บนะคะ
ก่อนที่ว่าอวัยวะเพศจะเจ็บอะค่ะเคยไปหาหมออีกครั้งหนึ่งเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าเชื้อราตรงช่องคลอดใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือหลังจากรักษาตรงนั้นหายแล้วก็เจ็บมาตลอดอะค่ะ
อ๋อ
กรณีที่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราคันเรามีอาการถลอกในขณะที่เรามีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้สวมถุงยางเนี่ยคุณสามีเนี่ยเขามีอาการคันหรือบริเวณองคชาตของน้องชายเขามีอาการถลอกร่วมด้วยหรือว่ามีปัญหาเรื่องปัสสาวะ ขัดขัดอะไรร่วมด้วยหรือเปล่าเขามีอาการเหล่านี้ไหมคะได้เคยถามเขาไหมคะ
ไม่เคยถามอะค่ะแต่เคยจะมีเป็นบางครั้งนะคะที่แบบว่าพอเวลาเรามีเพศสัมพันธ์
ค่ะ อือฮึ
ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาก็เป็นฝ่ายที่จะเจ็บเองอะค่ะก็คือเราเจ็บด้วยแล้วเขาก็เจ็บด้วยอะค่ะเหมือนเจ็บด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ
ค่ะ เราต้องหาสาเหตุว่า อะไรเป็นสาเหตุหลักนะคะถ้าเราถามบอกว่าจากยาเม็ดคุมกำเนิดแล้วทำให้อารมณ์ทางเพศเราถดถอยลงทำให้เราไม่มีสารหล่อลื่นทำให้เรามีอาการรู้สึกรู้สึกเจ็บรู้สึกถลอกเวลาที่เราไม่ได้สวมถุงยางแต่ทางด้านกลับกันก็ต้องกลับมาถามตัวเราเองว่าขณะที่เราใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยซึ่งมันมีสารหล่อลื่นเนี่ย
ค่ะ
เราไม่เจ็บเราไม่มีแสบไม่มีถลอกแสดงว่ามันก็โอเคเนาะเราก็จะมาบอกว่าเป็นเป็นเพราะยาคุมเลยทีเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักโดยตรงทั้งหมดทีนี้มามองกลับมาว่าโอเคเวลาเราเป็นเชื้อราเนี่ยเวลาที่ผู้หญิงเราเป็นเชื้อราเนี่ยเราหายจริงหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีอยู่บ้างสามีเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่มีอาการคุณหมอก็แนะนำมาค่ะว่าถ้าเรากังวลในเรื่องของยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะคุณณัฐยาลองหยุดรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดดูสักสามเดือน
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วมีเพศสัมพันธ์ตามปกติ
ครับ
มีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะคะประเด็นที่สองถ้าเราบอกว่าโอเคมาไม่ใส่ถุงยางก็ได้แต่ว่าใช้เจลสูตรน้ำสารหล่อลื่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเปลี่ยนบรรยากาศห้องเนี่ยให้มันดูแบบอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของไอรักอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศให้มันโรแมนติกขึ้น
โรแมนติกขึ้น
ค่ะ
สร้างบรรยากาศขึ้นนะโอ้มันดีขึ้นไหมอ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอ๊ะเรามีการอักเสบมีช่องคลอดมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะให้คุณสามีดูซิว่าเวลามีเพศสัมพันธ์กับเราก่อนมีเพศสัมพันธ์เรามีกลิ่นไหมให้เขาช่วยสำรวจตรวจตาให้เราดูก็ได้เป็นคุณหมอที่อยู่ที่บ้านก็ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ากรณีที่มีการอักเสบอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจต้องไปรักษาเรื่องการอักเสบดูแล้วก็ข้อสำคัญสะอาดเกินไปหรือเปล่าเนาะแล้วคุณหมอว่าอย่าไปถูเจ้าผิวน้องชายแรง
ค่ะ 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 ค่ะ
อ๋อค่ะ
มีหลายวิธีก็ลองลองดูคุณคุณณัฐยา
ค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
พี่ดีเจพี่โน้ตด้วยนะค
ะ
คร
ยินดี
ะ
ับขอบคุณคุณณัฐยาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอสุนีนะครับที่มา เคลียร์คำถามของเราทุกคำถามเลยทำให้ คุณผู้ชมทางบ้านนี่เสียงใส happy เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับวันนี้ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คืนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ได้พฤหัสบดีหน้าเที่ยงคืนสิบห้านาทีทางช่อง สาม กับรายการชูรักชูรสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ